เพิ่นมีวุฒิภาวะหลายกว่าเจ้าเดะ เบิ่งแหน่เพิ่นอยู่ในตำแหน่งใหญ่แหมจ้า นี่เบิ่งเพิ่นอยู่ในตำแหน่งใหญ่ มันก็เลยเกิดการแข่งขันเกิดขึ้น ในสายงานของเจ้าที่เจ้ายื่นซองประมูล บ่ว่าสิงานรับเหมาก่อสร้างบ่ว่างานอิหยังนี่ ที่เจ้าเฮ็ดนี่ เกี่ยวกับงานก่อสร้างบ่มันเน้นงานก่อสร้าง แต่ว่าธนาคารนี่บ่เด้อจ้าธนาคารที่หนูบอกไปแล้ว เจ้าไปยื่นเรื่องไว้ ธนาคารสิอนุมัติให้เด้อจ้าเด้อ แบบนั้นเลยมันขึ้นมา แต่ว่าอันนี้เกี่ยวกับงานสายงานที่เกี่ยวกับงานก่อสร้างโดยเฉพาะเลยว่าแม่นแล้วซะรู้สึกมันขึ้นมาแบบนี้ หนูจับพลังงานได้แบบนี้ ว่าสิมีการขัดแย้งกันในซองประมูลในไอ้งานสายงานของเจ้า ที่ไปติดต่อ คือคนที่ เพิ่นอยู่ในตำแหน่งใหญ่แหมจ้า ก็รู้สึกแบบนั้นเพิ่นอยู่ในตำแหน่งใหญ่แล้วก็ เพิ่นมีวุฒิภาวะดีกว่าเจ้าอะนะว่าเจ้า เพิ่นมีวุฒิภาวะดีกว่าเจ้า ซึ่งหนูก็บ่รู้ว่าเป็นไผ สิเป็นจั่งใดจ้า เพิ่นสิได้งานบ่คันว่างาน